ตรงนี้ร่วมพูดคุยกันกับคุณเบญจมามาอินทร์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์นะคะคุณเบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเมย์ค่ะ
ค่ะตั้งแต่ค่ำคืนที่พาเวลได้แถลงต่อสภาคองเกรสนี่ถือว่าเป็นเครื่องช่วยหายใจให้กับราคาทองคำได้พอสมควรเลยนะคะคุณเบนทีนี้ค่ะมองว่าในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะทิศทางของราคาทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
ทองคำปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่คุณพาเวลยืนยันนะคะว่าเขายังไม่เร่งรีบตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยหรือแม้แต่กระทั่งการลด QE เองก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองเนี่ยเมื่อวานนี้ดีดขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือนค่ะบริเวณ 1,834 1,835 ซึ่งโซนนั้นถือว่าเป็นกรอบแนวต้านของทองคำในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะคุณเมย์ถ้าหากว่าทองคำในช่วงปลายสัปดาห์นี้ยังไม่สามารถทะลุผ่านโซนประมาณ
ค่ะ
1,832 ถึง 1,835 ได้ใครที่ถือทองคำอยู่เป็นเชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้าซื้อเอาไว้นะคะบวกรวมกับค่าเงินบาทเองที่มีการอ่อนค่าต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถ้าไม่ผ่านโซนนั้นอาจจะแบ่งขายทำกำไร สักครึ่งหนึ่งของพอร์ตก็ได้ค่ะคุณเมย์หลังจากนั้นก็รอการพักตัวของราคานะคะการพักตัวของราคาเนี่ยแนะนำให้จับตาในโซนแนวรับตั้งแต่ระดับประมาณ 1,820 ลงมาจนถึงระดับประมาณ 1,800 เหรียญค่ะคุณเมย์พยายามซื้อให้ต่ำกว่า 1,820 นะคะแนวเข้าซื้อที่ปลอดภัยเนี่ยอยู่บริเวณ
อืม
1,812 แล้วก็ตั้ง stop loss เอาไว้บริเวณ 1,800 ถ้วนๆนะคะโดยรวมช่วงนี้วันนี้ก่อนสุดสัปดาห์นี้นะคะ trading ในกรอบ 1,800 ถึงประมาณ 1,835 เป็นหลักนะคะแล้วก็รอดูสัปดาห์หน้าอีกครั้งหนึ่งของเมย์เพราะว่าโดยรวมคุณพาเวลเนี่ยยืนยันว่าเฟดไม่รีบก็จริงนะคะแต่ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่เฟดท่านอื่นเนี่ยก็ยังแนะนำนะคะว่าเฟดควรจะมีการลด
ค่ะ
QE ภายในปลายปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณในเชิงลบก็อาจจะกลับเข้ามากดดันทองคำเป็นระยะค่ะ
ค่ะงั้นกลายเป็นว่าสัญญาณที่จะส่งผลลบต่อราคาทองคำเป็นระยะระยะแบบนี้เนี่ยมองว่าในสัปดาห์หน้านะคะขอมองภาพในช่วง7วันข้างหน้าเลยคุณเบนแล้วก็ทาง YLG เนี่ยประเมินความเคลื่อนไหวของราคาทองคำยังไงบ้างคะ
โดยรวมเรามองนะคะว่าทองคำในระยะกลางยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะคะยังมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้แต่ด้วยความที่ทองคำเนี่ยเขาปรับตัวสูงขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะใกล้โซนแนวต้านสำคัญแล้วเราก็เกิดสัญญาณทางเทคนิคบางตัวที่บ่งชี้ว่าโมเมนตัมขาขึ้นเนี่ยชะลอตัวลงนะคะเพราะฉะนั้นเรามองค่ะว่าทองคำอาจจะมีโอกาสพักตัวเป็นระยะแต่อยากให้ใช้โอกาสในการพักตัวเป็นการเข้าซื้อมากกว่านะคะอย่างที่เรียนไปในช่วงต้นค่ะแนวที่น่าเข้าซื้อพยายามซื้อที่ต่ำกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
1,820 นะคะ 1812 เป็นจุดที่น่าสนใจ stop loss ที่ 1,800 เหรียญนะคะเชื่อได้ว่าสัปดาห์หน้าทองคำอาจจะมีโอกาสพักตัวมาได้เห็นในเลเวลดังกล่าวแต่ตราบใดที่ยืน 1,800 เรายังมองว่าทองคำยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นมาทดสอบกรอบแนวต้านด้านบนบริเวณ 1,830 1,835 อีกครั้งหนึ่งค่ะที่สำคัญอยากให้ติดตามเรื่องของถ้อยแถลงเจ้าหน้าที่เฟดนะคะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะซึ่งสัปดาห์หน้าก็มีตัวเลขหลายๆตัวที่น่าจับตามองค่ะอย่างตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยน่าจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญนะคะที่เฟดกำลังรอดูนะคะถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่เกินคาดก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ยิ่ง
ค่ะ
ทำให้เฟดเนี่ยไม่ได้ร้อนในการคุมเข้มนโยบายทางการเงินก็จะเป็นปัจจัยหนุนทองค่ะกลับกันถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากนี้ออกมาดีเกินคาดนะคะนักลงทุนเนี่ยอาจจะกลับมาคาดการณ์อีกครั้งว่าเฟดอาจจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยอาจจะลด QE ซึ่งจะเป็นปัจจัยกดทองเป็นระยะดังนั้นก็แนะนำค่ะหาโอกาสที่ทองพักตัวเข้าซื้อแต่เน้นนะคะว่าเล่นสั้นนะคะดีดตัวขึ้นไปทดสอบกรอบแนวต้านก็ทยอยขายบ้างนะคะเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะ
อืมค่ะ ค่ะอย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ยพอประกาศตัวเลขเงินเฟ้อไปค่ะคุณเบนถือว่าออกมาดีเลยนะคะทีนี้มันจะยิ่งทำให้ความเห็นแล้วก็คาดการณ์เกี่ยวกับทางประธานเฟดเนี่ยมันจะรีบ เปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินมากขึ้นด้วยไหมคะ
เป็นมองว่าจริงๆแล้วส่งผลนะคะคือเราเห็นได้ชัดเลยว่าตัวเลข CPI วันอังคารเนี่ยทำให้ทองทั้งขึ้นทั้งลงนะคะ
อืม ค่ะ
ตัวเลขที่ออกมาดีเกินคาดก็บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อพุ่งขึ้นแรงนักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยทองก็ร่วงลง10กว่าเหรียญเลยนะคะหลังจากการเปิดเผยตัวเลขแต่หลังจากนั้นค่ะนักลงทุนเองก็มาไดเจสข่าวนะคะรับรู้ข่าวว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นเนี่ยก็หนุนทองนะเพราะทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อ
อืม ค่ะ อืม
แล้วมาพุ่งขึ้นอีกทีจากถ้อยแถลงของคุณพาเวลนะคะที่ยืนยันว่าเงินเฟ้อมันพุ่งขึ้นแหละแล้วก็คาดว่าน่าจะอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งแต่คุณพาเวลยังเชื่อว่าเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นเป็นแค่ปัจจัยชั่วคราวเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
นี่คือ keyword สำคัญที่ทำให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้เพราะฉะนั้นความผันผวนในอนาคตยังเกิดขึ้นได้ทั้งขึ้นทั้งลงนักลงทุนก็ต้องบริหารพอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดเนี่ยจะเป็น
อืม
key หลักเลยค่ะที่อาจจะตัดสินเลยนะคะว่าทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อหรือจะมีการพักฐานลงมาแรงๆค่ะ
ค่ะทีนี้มาดูกันที่ทางฝั่ง Gold Futures กันบ้างนะคะในซีรีส์ Q ค่ะตอนนี้ถ้ามองจากเทียบกับใน Gold ราคา Gold ของต่างประเทศเนี่ยนะคะในช่วงของรอการพักตัว 1812 1820 ในการเข้าไปเนี่ยมองว่าถ้าฝั่งของ Gold Futures นี้ควรต้องทำยังไงบ้างคะ
จริงๆกลยุทธ์ในการลงทุนของ Gold Futures ตามบทวิเคราะห์ของ YLG Futures เนี่ยก็คล้ายๆกับตัวแร่ทองคำที่เป็นทองคำแท่งเลยนะคะ
ค่ะ
โดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังแนะนำค่ะว่าการเปิดสถานะซื้อนะคะหรือว่าการเข้าซื้อทองคำแท่งเนี่ยถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่น่าจะได้เปรียบกว่าฝั่งซื้อได้เปรียบกว่านะคะในแง่ของ
อืม
Gold Futures เนี่ย ก็ซื้อเป็นราคาไทยนะคะ
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยก็ GFQ 21เนี่ยแนะนำให้เข้าซื้อเมื่อทองคำเขาร่วงลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ 28,140 บาทต่อบาททองคำนะคะดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน 28,560 บาทต่อบาททองคำก็แนะนำขายทำกำไรออกไปก่อนแล้วก็ตั้ง stop loss บริเวณ 7,960 บาทต่อบาททองคำใครที่ เทรดตัว Gold Online Futures นะคะก็สามารถเข้าซื้อได้เช่นกันค่ะเปิด long GOU 21 นะคะ
ค่ะ
ที่แนวรับบริเวณ 1,815 US dollar ounce นะคะแล้วก็รอขายทำกำไรบริเวณ 1,842 US dollar ounce แล้วก็ stop loss ถ้าทองคำเขาหลุดบริเวณ 1,803 US dollar ounce ค่ะโดยรวม Gold Online Futures ตอนนี้มีราคาพรีเมียมนะคะพรีเมียมกว่าทองคำในตลาดโลกราวๆประมาณ3เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้กลยุทธ์เหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งหรือจะเป็นตัวตลาด
ค่ะ อืม ค่ะ
TFEX ค่ะ
ได้ค่ะโอเคค่ะคุณเบนค่ะวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากคุณเบนมากเลยนะคะสัปดาห์หน้าเรามาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนทองคำกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะที่สนใจในการเปิดพอร์ตการลงทุนกับทาง YLG นะคะก็ยังมีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยนะคะที่เป็นการต่อโปรค่ะวางเงินประกัน 50,000 นะคะซื้อขายได้เลยทั้งทอง 99.99% ได้ 1 กิโลกรัมแล้วก็ซื้อขายทอง 96.5% ได้ 60 บาททองคำด้วยนะคะระยะเวลาค่ะเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงนี่เลยนะคะต่อโปรจนถึงเดือน 9 เลยค่ะสามารถใช้ทองคำมูลค่าเทียบเท่า 50,000 บาทในการวางแทนเงินประกันได้ด้วยนะคะนี่ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆจากทาง YLG Bullion นั่นเองค่ะ